วันนี้นะคะก็ได้รับรางวัลพิธีกรหญิงดีเด่นค่ะจากรายการ DNA TALK ช่อง MONO29 นะคะ ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะเพราะว่าจริงๆใน สายอาชีพการเป็นพิธีกรก็เป็นมาหลายสิบปีแล้วนี่ก็เป็นรางวัลในด้านของการเป็นพิธีกรรางวัลแรกค่ะ
รู้สึกภูมิใจมากเลยนะคะพี่ได
ก็รู้สึกดีใจที่มีคนเห็นผลงานของเราว่า คนค่าแก่การให้รางวัล
พี่ไดค่ะขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเดือนหน้ามีข่าวว่าก็จะเริ่มถอดแมสกันแล้ว ในฐานะที่เราทำงานเกี่ยวกับว่าด้านโควิดมาตลอดเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ต้องยอมรับว่าสถานการณ์ตอนนี้ค่ะก็ โรคโควิดเนี่ยมันคลี่คลายไปเยอะแล้วนะคะแล้วก็เราต้องยอมรับว่า2ปีที่ผ่านมาพวกเราทุกคนบอบช้ำกันเยอะมากแล้วก็ บอบช้ำด้วยแต่ในขณะที่เราบอบช้ำเนี่ยเราทุกคนก็ต่างเรียนรู้วิธีการดูแลตัวเองแล้วก็เชื่อว่าเราทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าจะต้องดูแลตัวเองยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าการที่มีมาตรการว่าให้ถอดหน้ากากได้แล้วอะค่ะจริงๆเป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะว่าเป็นสัญญาณที่ดีทั้งต่างชาติเองแล้วก็ในประเทศเองว่า เราทุกคนพร้อมแล้วที่จะ move on กันไปข้างหน้าเพราะว่า เราจะหยุดทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะโควิดอย่างเดียวมันไม่ได้ เศรษฐกิจแล้วก็ชีวิตของทุกคนเราต้องไปต่อค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนใช้ชีวิตกันอย่างระมัดระวังแล้วก็ คิดว่าทุกคนน่าจะมีความรู้ขั้นพื้นฐานแล้วอะค่ะว่าวิธีการดูแลตัวเองค่ะติดโควิดหรือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงจะต้องทำยังไงอะค่ะเพียงแต่ว่าก็อยากจะฝากเอาไว้สำหรับผู้ที่มีผู้สูงอายุแล้วก็เด็กๆอยู่ที่บ้านว่าอย่าลืมว่าโอเคบางคนเขาอาจจะแบบชิลๆสบายๆค่ะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่คนที่เรารักมากที่สุดอะค่ะแล้วก็ยิ่งถ้าเป็นคนที่เรารักด้วยแล้วก็ อยู่ใน status ที่อาจจะค่อนข้างที่จะเปราะบางค่ะก็ดูแลกันสักนิดนึง
อยากถามเรื่องจำนวนผู้ป่วยอะค่ะพี่ไดตอนนี้มีแบบมีเคสที่ยังคงติดต่อมาเรื่อยๆ
ยังมีอยู่เรื่อยๆค่ะก็ยังมีอยู่ทุกวันค่ะเพียงแต่ว่าสมัยก่อนต่อวันก็อาจจะหลัก300อะไรอย่างเงี้ยค่ะต่อวันตอนนี้ก็เหลือแบบสัก 30-40 เลยค่ะก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือณช่วงที่พีคของเราอะค่ะเรามีเคสตกค้าง โดยที่ไม่ได้รับการรักษาค่ะ อยู่รออยู่ที่บ้านเนี่ยก็ หลักพันค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็เสียชีวิตค่อนข้างที่จะเยอะนั่นคือนานแล้วเนาะตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปค่ะก็อาจจะเป็นด้วยประชากรในประเทศไทยฉีดวัคซีนกันไปเยอะแล้ว ก็เลยทำให้อาการไม่รุนแรงถ้าไม่ได้มีโรคประจำตัวคือส่วนมากติดโควิดจะไม่ได้มีอาการเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นในเรื่องของโรคแทรกซ้อนมากกว่าที่ทำให้อาการทรุดลง
อย่างใครบางคนที่มีอาการอย่างเงี้ยค่ะพี่ไดพอมีอะไรแนะนำที่แบบให้เขาดูแลตัวเองเบื้องต้นหรือว่าสามารถรักษาตัวเองที่บ้านได้เลยไหมคะ
ทานยาตามอาการได้เลยนะคะสำหรับคนที่ติดโควิดแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องแบบดูแลตัวเองยังไงแต่ว่าเชื่อว่า ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook TikTok IG คือมีคนแชร์กันเยอะมากค่ะจริงๆก็คือ standard เลยค่ะ อย่าคิดเยอะ เป็นอะไรก็กินยาอย่างนั้นปวดหัวกินยาแก้ปวดเจ็บคอก็กินยาแก้เจ็บคอเพียงแต่ว่าถ้าโอมิครอนเนี่ยอาจจะหนักหน่อยตรงที่ว่าเวลากลืนน้ำลายแล้วมันจะเหมือนมีมีดบาดนะคะเพราะฉะนั้น ก็เป็นโอกาสที่ดีก็คุยกับคนน้อยๆแล้วก็พักผ่อนนอนพักผ่อนเยอะๆค่ะแล้วก็ ทานฟ้าทะลายโจรนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วค่ะก็อย่าลืมทานยาโรคประจำตัวด้วยเพราะว่าบางคนเป็นเบาหวานเป็นความดันเนี้ยค่ะแล้วก็ พอทานยาโควิดก็ลืม
ยาหลัก
ทานยาความดันก็ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยยาปกติก็ทานด้วยเท่านั้นเองค่ะก็คือจริงๆวิธีการดูแลตัวเองก็คือง่ายๆเลยค่ะ
เรื่องค่ะแม่ยกค่ะในฐานะแม่ยก
ลิเกสอนราม
สอนราม
อ๋อค่ะ
เป็นไงคะเรามีการสนับสนุน ที่ไหน
คือต้องบอกว่าจริงๆเห็นด้วยกับน้องมากๆนะคะเพราะว่าล่าสุดให้สัมภาษณ์ไปเนี่ยน้องเขาก็บอกว่า ศิลปะวัฒนธรรมของไทยในหลายๆอย่าง ถูกขึ้นเป็นมรดกโลกแล้ว แต่ว่าลิเกอะค่ะเป็นสิ่งที่มีความสวยงามมากนะคะถ้าเกิดว่าเราลองมอง การแต่งเพลงร่วมสมัยปัจจุบันนี้ถ้าเกิดว่าเราลองมองรากมันจริงๆค่ะจริงๆไม่ว่าจะเป็นลิเกลำตัดนะคะ มันมีส่วนในการทำให้การแต่งเนื้อร้องมันคล้องจองกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นแม่ยกหนึ่งแล้วก็ช่วยสนับสนุนน้องด้วยก็ถ้าน้องแบบ มีอะไรให้ช่วยก็พร้อมเสมอพร้อมกันช่วยกันดันให้ลิเกไปสู่มรดกโลกค่ะ โอเคนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณ